ดังนั้นนะคะในความเป็นบ้านที่เป็นระเบียบวินัย มันก็ส่อถึงความในใจของเราที่เรารู้สึกนะคะมีความสุขและมีความปรารถนาให้นะคะบ้านมีระเบียบวินัย เราจึงนะคะลุกขึ้นมาจัดแจงทำความสะอาดจัดมุมโน้นมุมนั้นมุมนี้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อที่เราจะได้สบายใจนะคะดังนั้นถ้าบ้านสกปรกนะคะบอกเลยว่าข้างในคุณมันนะคะมันหงุดหงิดแน่นอน เข้าใจไหมคะมันว้าวุ่นแน่นอนนะคะดังนั้นถ้าจะเคลียร์ให้ถูกจุดนะคะก่อนที่จะไปเคลียร์ใครสิ่งใดสิ่งอื่น หรือสิ่งแวดล้อมภายนอกเคลียร์ที่ความรู้สึกข้างใน นะคะสื่อสารที่ความรู้สึกข้างใน มีหนังสือกับการจัดบ้านแบบคมมรินะคะจัดบ้านแบบคมมริก็น่าสนใจลองไปหาซื้อดู และตอนนี้นะคะในเมืองไทยก็มีโค้ชครูบางคนสอน